อุ้มน้องอีดิ ใส่เอวใส่เอว
เอ็มอุ้มใส่เอวอ่ะ
ใส่เอว
เอว
อืมกอดน้องสูงสูง
บาเดเด
ปาเจปาเจปาเจ
นี่อุ้มน้องหน่อย อุ้มน้องหน่อย อุ้มน้องหน่อย ไอ้เป๊ก
อะไร
อะไร
นี่ทำไม
เรียกทำไม
อ้าวไม่ได้เรียก
อ้าวไม่ได้เรียก ทุ ทุ
จ้ากัน เอียงเป่าให้น้องแน่น้องเจ็บมือเป่าให้แน่ เออ
ไอ้ปอง นะ เอาใส่เอวสีพี่เคนเอาขาฝั่งนี้
อ่ะ อยากลงแล้ว
ปะ หามินี่ปะ มาเสื้อนี่เสื้อนี่
ทำไมท้องมันเพอย่างนี้
ทำไมมีไม่ทำไมมีแต่คนอยากให้น้องโชว์หลังเลย
เนาะอุ้มยังไงเนาะดำ <laughs> น้องก็เคยเคียว
มึงละพี่ลึกพี่โล
<laughs> เออน้อง <laughs> ถูจ้ากันลูก จ้ากันเด้อ
จ้า
ก่อน ก่อนสุดยอดก่อน จ้า
อ้วนเหมือนกันสนะห่วยหลับคือสองตัว
เวลาเอวฮะ จ้าก่อนนะฮะจ้ากันตึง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 
กินน้ำมังกรดีกว่า
บรรยากาศยามแลงพี่น้องจ้า ข้างเพิ่น ถือกันนั้นปากก็ถือไม้
เอามาเอามา
แตก สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขทุกคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สาวลอยเมื่อมันปังเนี่ย
เข้าครัวพี่น้องเข้าครัวล้างจาน ล้างถ้วยล้างบวง
กินแล้วต้องล้าง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
หมักอ้วนกับอัน อีน้อยล้างไปแล้วได้สองเถื่อมั้ยนะ <laughs>
ใส่ลายเท่จ้ะ
จักแล้วท่องเที่ยวกินอยู่เนาะ กินนั่นกินนี่อยู่ ลุงสบายดีนะแม่ลูก โดย
บ่กิน
อย่าเห็ดนะนะอย่าเห็ดนะนะมันบ่งาม
บ่กินข้าวบ่ครับ
อย่าเห็ดละ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เฮ้ย นี่คิดใช่เลย ใช่พออยู่ใช่ เห็นบ่พอเจ้า <laughs> ซีเซนก็เห็นบ่พอ ห้องพอเด้อ
แม่
จ้ะพอ ปอจิน ปอจิน หาดู
ทีนี่ครับมีแต่เส้น
ปิ้งปลาที่แรกว่าอยากกินจุ โอ้พอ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  สะดุดลม บ่อยากปลาหมอพี่น้อง เมื่อวานนี่กะ แม่ดังไพ่ ปล่อยไปจับอัน ถ่าน มือจนโพง หักบ่หายเด้ อ่ะขึ้นนั่งลูกขึ้นนั่ง <coughs> ตำบักหุ่งตัวนี้ได้เฮ้ยไปล้างทีมได้ไหม
หยัง
ตำบักหุ่งเจ้านะ คอยลงลงเด้อลูกคอยลงเด้อ พอห้องพอดู พอเอ้ย บ่ไปเด้อทางนั้นเด้อ พอพอ
หยัง หยัง
ปลิ้งปลาบัดนี้พี่น้อง ไผ่ก็คือแห้งแท้ ให้ มังกรอยู่น้ำเพาะเลย ไม่ไหวจริงๆเลย ตอนไม่เดินบังคับให้น้องเดิน ที่ตอนนี้วิ่งจับแล้ว ที่แรกก็สิมาจุกินสองสี่ สองสี่หกแปดสิบได้สิบโตพอดีเลย อาหารแลง ง่ายๆ กินแล้วนอน ใช่พ่อกับลูก บรรยากาศยามแลง
เมื่อยเลย
เป็นหยัง
นั่งก่อน
สบายดี สบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง
เฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆ
สวัสดีป่าลุง
เอาแพรลงดีๆ
สวัสดีป่าลุง
อืม <laughs> ไปลักไก่ๆผู้ได้มาดิเอามา หมอนี่
<laughs>
โคตรพัดลมนะบ่
มันหนัก
กินน้ำกันนะ
บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้องตอนนี้ก็ ทุ่มสี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ อยู่หน้าห้านคือเก่า ลูกสาวบ่เมื่อมื้อนี้นอนน้ำนอง เราจะลังจะเข้าเบิ่งบักน้อยนั่นแหละ ข้อยเห็นต้นบางหญ้าอยู่เซเนาะ
น้อยพัดลมอยู่ในสายเดี๋ยวนี้มันอยู่ในสาย
<laughs>
เอามาไว้นะแบกมาลง
ยาก อืมยุงก็หลายดีหรอ พู กินแคนอีก
อย่าหายังเอาขึ้นมา
มาเถิดร้อยเมลอน
เอาอีกแล้วได้โอ๊ะนายยังไม่เศร้าอยู่
ไปสร้างถิ่มกี่โมงนะไปสร้างถิ่มเร็ว
ในสายยังบ่เศร้าบ่ คือบ่เห็นซะเอ้อซะ
เธอเบิ้ง
ตัวไปลักไข่เน่าให้เนาะ
ไอ้น้อง
สั่นเด้อสั่นเด้อ
ไอ้ว่านี่
ผู้เต้น จนเหือแตกเหือแตน ใช่เมลอนมาได้ไหม
ไอ้ก็
เฮ้ย อืม
อียัง
มองไปยังไงลอย
กระดาษสู้ๆดู สั่งคิ้ว
สั่งที่เสือโลดไปสิ บอกแล้ว <laughs> นี่น้อยไปอยู่ทางหน้าโอ้ยแม่ถ่ายคลิปอยู่กระเรียนมาใช่แม่ มาพี่ชีว่าพื้นจุพังนี่ ไม่นั่งอยู่ มองโทรศัพท์กะ บุแจ้งเลยแต่ ปลุกเสียงมัน เปิดเพลงก็ได้ อยากนอนพี่น้องเข้ามาในห้อง แม่ก็สิรับ
พอแล้ว หมอหนึ่งนาที
อืมเด็กอยู่เลยนะ
ลืมปิด
ไม่ใช่
ปิดผนัง
ใน ข่อยก็เห็นเจ้าถ่ายแต่มันกิ่งขึ้นหาข่อย
ใช่
ดูดข่อยขึ้นมาเป็นอยากนอนเลย
ยังนอนก็บ่ปิดไฟอีกอะ บ่
นั่งถ่ายคลิปให้ปะลุงเบิ่งก่อน
โอ้ยคนอยากนอนก็ได้
อ่ะเอ็กเก๊กเก๊กหลอกดู ฮะ จอน อ่ะนั่งควักกับลูกค้าดู นั่งควักกับลูกค้าเห็นได้แน่นี่ แน่นี่ลูก ดู ดูควักเอาลูกควักเอา ควักเอาลูกป้าลูกมาซื้อของซอย บายบายพ่อ บายบายจุ๊บจุ๊บ ยานมา ต้องยานมันลูกต้องยานมัน ก็สิปิดคลิปละตาลูกชายต่อ อ่ะหายมาแล้วลูก โอ้ยกตีก้นนี่เด้อ นอนนอนนอนก่อน คืนสองนะถ่ายคลิปยังไม่จบอยู่ เห็นได้แล้ว อ่ะนอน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 อ่ะ